ใครที่ยังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ต้องเปลี่ยนมาใช้ตู้เสื้อผ้าบานสไลด์ ตัวนี้รุ่นเกตขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบเซน สีครีมมินิมอลสไลด์ง่ายไม่มีฝืดราวแขวนเป็นสแตนเลสเสื้อผ้าเยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวล ตัวนี้แข็งแรงทนทานมาก ตัวต่อมาชื่อรุ่นเวนดี้ตัวนี้มีขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบเซน ดีไซน์สีครีมมินิมอลมาก นี้เขามีให้ทั้งชั้นเก็บผ้าและราวสแตนเลสถึงสองชั้น บานประตูสไลด์ง่ายมากไม่ฝืดเลย ตัวนี้เหมาะมากสำหรับห้องที่มีพื้นที่จำกัด ตัวนี้รุ่นโอเปร่าขนาด สองร้อย เซน ตู้ผ้าบานสไลด์พร้อมโต๊ะเครื่องแป้งครบจบในตัวเดียว โต๊ะเครื่องแป้งเปิดเก็บของได้อีกเพียบแถมยังมีลิ้นชักให้อีก สาม ช่อง จะเปิดจะปิดก็ง่ายไม่เสียงดัง เพราะมีที่ช่วยลดแรงกระแทก มีให้เลือกถึง สอง สีไม่ว่าจะเป็นสี solid ลายผ้า หรือสีคาปู ชอบแบบไหนก็จัดไปเลย ใครที่ชอบสไตล์เรียบหรูต้องรุ่นนี้เลยบาเวีย ตู้เสื้อผ้ากระจกบานสไลด์ขนาด สอง เมตร ไม่ต้องเสียเวลา built-in ให้ยุ่งยาก แถมยังเคลือบด้วยเมลามีนทำให้ตู้ไม่เป็นรอยขีดข่วนและอับชื้นได้ง่าย ภายในตู้เสื้อผ้ายังมีไฟ warm light ให้อีกด้วย ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เหมาะสำหรับคนที่เสื้อผ้าเยอะหรือจะแบ่งใช้สองคนก็ยังได้ และยังมีลิ้นชักและชั้นวางของให้อีกจุกๆ สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ หก เดือน และมีบริการส่งฟรีพร้อมติดตั้ง